สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกครับที่สรุปเรื่องราวของสโมสรเราเนี่ยโยงไปในเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริก เทนฮากครับซึ่งเราจะมีโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้นะครับพบกับไบรตันเป็นเกมเปิดซีซั่นของแมนยูเราเกมแรกนะครับนะซึ่งเดี๋ยวจะมีเกมก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับส่วนแมนยูเราเนี่ยก็จะเตะวันอาทิตย์นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนครับว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็โยงไปในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทางเอริก เทนฮากเนี่ยได้มีการตอบกระแสดราม่าเกี่ยวกับโรนัลโดกระแสดราม่าเนี่ยผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายเนาะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับเทนฮากเนี่ยนะครับก็ตอบว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมานะครับซึ่งคนที่เดินออกจากสนามเนี่ยนะครับในตอนนั้นเนี่ยมีนักเตะหลายคนนะที่มีการออกจากสนามก่อนเวลานะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยสื่อทุกคนเนี่ยนะครับสื่อหลายๆสื่อเนี่ยมักจะมีการจับจ้องไปที่คริสเตียโนโรนัลโดเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องเนี้ยมันไม่ถูกต้องครับคุณลองไปค้นหาข้อมูลดูดีๆนะครับว่านักเตะมากมายหลายคนครับที่เดินออกจากสนามในเกมนัดนั้นนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการพูดมากกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะเนื่องจากว่าคนเนี่ยมักจะโฟกัสไปที่โรนัลโดเพียงแค่คนเดียวนะครับเขาแค่ส่วนหนึ่งในนั้นครับมีนักเตะหลายคนนะที่มีการเดินทางออกจากสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดซึ่งภาพรวมเนี่ยผมมีความสุขนะผมเคยพูดคุยกับพวกคุณมาแล้วนะครับเราเนี่ยมีกองหน้าระดับท็อปนะฮะซึ่งผมเองเนี่ยก็มีความสุขจริงๆครับที่เขาเนี่ยได้อยู่ที่นี่พร้อมกับทีมนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังยึดตามแผนการเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับถามว่าโรนัลโดเนี่ยพร้อมลงสนามในเกมพบกับไบรตันหรือเปล่านะครับหลังจากที่ มีกระแสเรื่องของมาร์เซียลได้รับบาดเจ็บเทนฮากก็ตอบว่าก็ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นการจัดเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างไรนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับโยงมาที่เรื่องของอาการบาดเจ็บของทางอองโตนี่มาร์เซียลนะครับ ซึ่งในส่วนของมาร์เซียลเนี่ยนะครับทางเอริกเทนฮากออกมายอมรับครับว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บจริงก็คือมาร์เซียลเนี่ยได้รับบาดเจ็บจริงนะฮะสื่อก็ถามนะครับว่าต้องใช้เวลาพักนานแค่ไหนนะครับ เทนฮากก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องยากครับที่จะมีการให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเอาเป็นว่าก็ขอให้แบบไม่นานเกินไปแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหากันนะครับว่าใครควรเป็นตัวจริงหรือว่ามาทดแทนในตำแหน่งของมาร์เซียลลำดับต่อไปนะครับก็ รอติดตามกันนะครับเพราะว่าตัวเลือกเนี่ยมันมีการคาดการณ์กันออกมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันด้วยนะครับขอประเด็นอื่นๆก่อนนะครับส่วนนักเตะขาเข้านะครับอย่างประเด็นของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับเอ่อเทนฮากบอกว่าพวกเราเนี่ยอยากได้เฟรงกี้เดยองไหมถ้าเกิดมีคำถามแบบนี้เข้ามานะเอาเป็นว่าผมเนี่ยก็ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับผมไม่รู้นะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการซื้อนักเตะที่ใช่แล้วก็เหมาะสมกับทีมนะครับและเรื่องของนักเตะที่อยู่กับทีมอื่นเนี่ยผมก็ไม่อยากพูดถึงนักเตะรายดังกล่าวสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันมีข่าว confirm อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณก็คงจะรู้เองนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการจี้ไปถามอีกนะครับว่าอ่ะโอเคถ้าเกิดไม่ได้เฟรงกี้เดยองมีโอกาสที่จะเป็นนักเตะรายอื่นหรือเปล่านะครับเทนฮากก็ให้คำตอบนะครับว่าถ้านั่นเป็นนักเตะที่ไม่เหมาะสมกับเราเนี่ยคำตอบก็คือไม่นะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการนักเตะที่ใช่เข้ามาสู่ทีมเท่านั้นนะฮะอ่าชัดเจนดีนะครับก็ผมว่าเป็นเรื่องดีนะนะครับนักเตะที่ไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ต้องฝืนซื้อมานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายๆเคสนะที่แบบดูว่านักเตะรายดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะกับระบบการเล่นของทีมไม่เหมาะกับทีมแต่ว่าดันไปสู้ซื้อมานะมันก็เหมือนกับไปดันทุลังซื้อมานั่นแหละแต่ในยุคของทางเทนฮากเนี่ยเขาให้คำตอบแบบชัดเจนถ้าเกิดนักเตะรายนี้ไม่ได้ก็รอต่อไปรอคนที่ใช่รอคนที่ตอบโจทย์ที่สุดก็เอาคนนั้นดีกว่านะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือคำตอบของทางเทนฮากเกี่ยวกับเรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็ตัวเลือกนะ ส่วนเรื่องราวของลิซานโดรมาร์ติเนสแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนครับก็ มีการ confirm นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยก็พร้อมใช้งานครับฟิตสมบูรณ์แบบนะครับพร้อมที่จะลงเล่นเป็นถึงตัวจริงได้เลยนะครับสำหรับนักเตะสองรายนี้นะครับก็รอลุ้นกันนะครับส่วนในเรื่องของการจัดเกี่ยวกับแนวรุกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราทราบกันดีว่าในรายของอองโตนี่มาร์เซียลเนี่ยไม่พร้อมใช้งานนะครับมีรายงานออกมาจากเดลิเมลแล้วก็เทเลกราฟนะครับสื่อของอังกฤษมีการระบุกันออกมาครับว่ามีโอกาสนะครับที่ คนที่จะมาแทนที่ตำแหน่งของมาร์เซียลเนี่ยน่าจะเป็นอิรองกานะครับซึ่งอาจจะมีการผลักดันมาคาร์ดฟอร์ดเนี่ยไปเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ใช้อิรองกาเป็นตัวด้านข้าง แล้วก็ถ้าเกิดจะดอนซานโชพร้อมเนี่ยก็เป็นจะดอนซานโชกันไปนะครับหรือถ้าเกิดจะดอนซานโชไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะมีการปรับใช้เป็น false nine แทนนะครับซึ่งเราเคยเห็นมาแล้วนะครับในเกมช่วง pre-season ที่เทนฮากเนี่ยมีการปรับใช้ในรูปแบบ false nine ในช่วงครึ่งหลังนะครับส่วนเทเลกราฟเนี่ยก็รายงานคล้ายๆกันครับมีการรายงานระบุกันออกมาครับว่าถึงแม้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะพร้อมใช้งานก็จริงแต่มีความเชื่อว่าทางแมนยูเนี่ยหรือว่าเทนฮากเนี่ยมีโอกาสใช้ในรายของอีลองกาลงเล่นแทนที่มาร์เซียลมากกว่านะครับโดยจะมีการผลักดันมาคาร์ดฟอร์ดเนี่ยไปเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแทนนะครับแล้วก็ในรายของโรนัลโดเนี่ยจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับแล้วเรื่องของเจดอนซานโชเนี่ยอย่างที่บอกกันไปครับถ้าเกิดพร้อมเนี่ยก็ให้ลงเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวากันไปตำแหน่งที่ถนัดนะครับและสำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็โยงไปในเรื่องของลินเดเลิฟนะครับมีรายงานกันออกมาจากฟอร์ซ่าโรม่านะครับเป็นข่าว gossip นะครับมีการระบุกันออกมาว่าโรม่าเนี่ย สนใจคว้าตัววิกเตอร์ลินเดเลิฟครับแนวรับของแมนยูไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับทางโรม่าเนี่ยก็ได้มีการดึงตัวมาติดไปนะครับก่อนหน้านั้นนะล่าสุดก็เคยมีข่าวกับทางเอริกบายี่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีข่าวอยู่นะครับ ก็รอการตัดสินใจของเอริกบายี่ไปแล้วก็รอดูสถานการณ์ ของแมนยูด้วยว่าจะมีการปล่อยเอริกบายี่ไหมนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่านอกจากเอริกบายี่แล้วก็มาติดที่มูรินโญ่แล้วก็โรม่าให้ความสนใจแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นในรายของลินเดเลิฟด้วยนะครับซึ่งมูรินโญ่เนี่ยชื่นชอบฝีเท้าของลินเดเลิฟนะครับแล้วก็มีการพูดถึงลินเดเลิฟระหว่างการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเอริกบายี่ด้วยนะครับคือออกแนวประมาณว่าติดต่อคว้าตัวเอริกบายี่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ติดต่อสอบถามถึงลินเลิฟด้วยนะฮะถ้าเกิดแมนยูเนี่ยสนใจเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ฮะ ซึ่งมูรินโญ่กับลินเลิฟเนี่ยก็เคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วนะครับในสมัยที่ทางมูรินโญ่เนี่ยคุมทัพอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็คือข่าว gossip ที่มีการเล่นข่าวออกมานะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็โยงไปในเรื่องของการปล่อยเฟรงกี้เดยองออกจากทีมนะครับแล้วก็มันจะโยงมาที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราด้วยนะครับเรื่องของคำตอบเฟรงกี้เดยองเนี่ยใกล้ที่จะได้บทสรุปแล้วนะครับคาดกันว่าอีกไม่นานเกินรอแล้วแหละนะฮะเพราะว่าล่าสุดทางสปอร์ตเนี่ยมีการรายงานกันออกมาครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะกับทางลาลิก้าได้นะครับซึ่งทางบาร์เซโลนาอาจจะจำเป็นจะต้องใช้คันโยกรอบที่สี่นะครับเรื่องของการลดค่าเหนื่อยไปจนถึงเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะบางรายอย่างเช่นเฟรงกี้เดยองนะครับรวมไปถึงเมมฟิสเดปายเป็นต้นนะครับออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสปอร์ตนะครับซึ่งทางบาร์เซโลนาเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะครับซึ่งส่งผลจากเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องที่ผ่านมานะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมีการใช้คันโยกเศรษฐกิจถึงสามรอบด้วยกันเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทางบาร์เซโลนาเนี่ยทำเงินไปแล้วราวๆเจ็ดร้อยล้านยูโรนะครับจากการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดลาลิกาสเปนสองรอบด้วยกันนะครับซึ่งมันมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณหกร้อยเจ็ดล้านยูโรแล้วก็มีการขายหุ้นในบาร์ซ่าสตูดิโอเนี่ยจำนวนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องให้กับทางลาลิก้าพิจารณานะครับซึ่งล่าสุดมีการอ้างจากข่าววงในนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเอกสารที่บาร์เซโลนาเตรียมมาเสนอให้เนี่ยนะครับมันยังไม่ตรงกับข้อกำหนดที่จะใช้ลงทะเบียนห้านักเตะใหม่นะครับหรือว่านักเตะอีกหลายคนนะฮะที่บาร์ซ่าจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับอย่างเช่นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับชูกุนเดราฟินยาฟรองเคซินเย่รวมถึงอเดสเกสเตนเซนนะครับรายงานเนี่ยมีการเปิดเผยต่อนะครับว่าเหตุผลนี้ครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องใช้คันโยกที่สี่อย่างที่บอกกันไปนะครับเพื่อลดค่าเหนื่อยในปัจจุบันซึ่งตอนนี้ยังมีเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยที่สูงอยู่นะครับนะไปจนถึงเรื่องของการอาจจะต้องมีการปล่อยนักเตะหลายคนโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นในรายของเฟรงกี้เดยองแล้วก็เมมฟิสเดปายนะครับเป็นไปได้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าบาร์เซโลนาเนี่ยจะมีการใช้คันโยกรอบนี้รอบที่สี่เพื่อให้ทันลงทะเบียนของลาลิกาสเปนนะครับที่จะมีการเปิดสนามพบกับราโยในวันที่สิบสี่สิงหาคมด้วยนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าทางบาร์ซ่าอาจจะยอมปล่อยนะครับตัดสินใจปล่อยไปเลยผลักดันดีลนี้ให้มันเกิดขึ้นไปเลยก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมารอดูคำตอบจากเดยองก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวแล้วนะครับที่จริงจังนะเพราะว่าซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับว่า chelsea เนี่ยก็มาร่วมแจมด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะก็รอติดตามกันนะครับเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นเรื่องราวของเบนจามินเซสโก้ที่แมนยูเนี่ยกำลังต่อสู้แย่งชิงเกี่ยวกับเด็กคนนี้อยู่นะครับเนื่องจากว่าหลายๆทีมในตอนนี้กำลังให้ความสนใจอย่างหนักนะครับ ซึ่งล่าสุดมีรายงานจากสปอร์ตคลับเป็นสื่อบ้านเกิดของเซสโก้นะฮะได้มีการรายงานกันออกมาเนาะว่าแมนยูเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอก้อนโต เพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยยังไม่ได้แบบมีการระบุเรื่องของเม็ดเงินที่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับว่าจะมีความชัดเจนในช่วงไหนนะครับคาดกันว่าก็ในช่วงสัปดาห์หน้าไม่ก็ในช่วงสัปดาห์นี้นี่แหละนะครับอาจจะเป็นช่วงวันอาทิตย์อาจจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนซึ่งแมนยูเราเนี่ยก็กำลังมุ่งมั่นเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้เหมือนกับทีมอื่นๆด้วยนะครับที่ให้ความสนใจอย่างเช่น chelsea เปแอสเชนะครับนิวคาสเซิลบาเยิร์นดอร์ทมุนด์เนี่ยก็มองถึงความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ